คืนนี้คือจุดเปลี่ยน จักรวาลกำลังจัดเรียงโชคใหม่ให้คุณ คุณไม่ได้กดเข้ามาโดยบังเอิญ และคลิปนี้ก็ไม่ได้มาหาคุณแบบสุ่ม เพราะในวินาทีที่ใจคุณเริ่มรู้สึกว่าต้องมีอะไรบางอย่างเปลี่ยน นั่นคือช่วงเวลาที่พลังจักรวาลเริ่มขยับแล้วจริงๆ หลายคนรอโชค แต่ไม่เคยเข้าใจว่าโชคคือพลังงานชนิดหนึ่ง และพลังงานจะไหลไปหาคนที่สั่นสะเทือนในคลื่นเดียวกัน ถ้าคุณยังคิดแบบขาดแคลน กลัว สงสัยในคุณค่าของตัวเอง จักรวาลจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา แต่ถ้าคืนนี้คุณเริ่มปรับคลื่นความคิดใหม่ ทุกอย่างจะเริ่มจัดเรียงใหม่ทันที อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อจากนี้ อาจเป็นกุญแจที่ปลดล็อกเส้นทางการเงินของคุณไปอีกระดับ หลักแห่งพลังงานจักรวาลนั้นเรียบง่ายมาก คุณไม่ต้องอ้อนวอน ไม่ต้องร้องขอแบบสิ้นหวัง แต่ต้องสอดคล้อง เมื่อความคิด ความรู้สึก และการกระทำของคุณอยู่ในทิศทางเดียวกับความมั่งคั่ง พลังดึงดูดจะเริ่มทำงานเองอย่างเงียบๆ ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากเงินในบัญชี แต่เริ่มจากความรู้สึกว่าคุณคู่ควร เพราะจักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำพูด แต่ตอบสนองต่อคลื่นอารมณ์ ถ้าคุณรู้สึกขอบคุณแม้ในวันที่ยังไม่มีมาก คุณกำลังส่งสัญญาณว่าคุณพร้อมรับมากกว่าเดิม คืนนี้ให้คุณหลับด้วยความรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทาง แม้ยังมองไม่เห็นผลลัพธ์ แต่จงเชื่อว่าการจัดเรียงได้เริ่มขึ้นแล้ว โอกาสกำลังขยับเข้ามาใกล้ คนที่ใช่กำลังจะปรากฏ และช่องทางรายได้ใหม่กำลังเปิดออก จำไว้นะ พลังจักรวาลไม่เคยพลาดเป้า มันเพียงรอให้คุณยกระดับความเชื่อของตัวเอง และเมื่อคุณหยุดสงสัย หยุดกลัว หยุดคิดว่าตัวเองเล็กเกินไป คลื่นโชคลาภจะเริ่มไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คืนนี้คือจุดเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะคำพูดในคลิปนี้ แต่เพราะคุณเลือกเปิดใจรับมัน และเมื่อใจเปิด โชคก็เปิดตาม เมื่อความเชื่อเปลี่ยน เส้นทางก็เปลี่ยน และเมื่อคลื่นพลังของคุณสูงขึ้น ความมั่งคั่งจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ฟังต่อให้จบนะ เพราะในช่วงถัดไป ผมจะพาคุณตั้งจิตให้สอดคล้องกับคลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ เพื่อให้จักรวาลทำงานกับคุณ ไม่ใช่สวนทางกับคุณ และเมื่อคุณพร้อม โชคก็พร้อมจะเข้ามาเช่นกัน ต่อจากนี้ขอให้คุณหยุดนิ่งสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ และรับรู้ว่าพลังงานรอบตัวคุณกำลังเคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบา จักรวาลไม่ได้ส่งเสียงดัง แต่มันทำงานผ่านความรู้สึกละเอียดในใจคุณ ให้คุณจินตนาการว่าเหนือศีรษะของคุณมีแสงสว่างอ่อนโยน เป็นพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีวันหมด แสงนั้นไม่ได้เลือกใครเป็นพิเศษ แต่มันไหลลงสู่คนที่เปิดรับอย่างแท้จริง และคืนนี้คุณกำลังเปิดรับมันอยู่ พูดกับตัวเองเบาๆในใจว่า ฉันพร้อมรับความมั่งคั่ง ฉันคู่ควรกับโชคลาภ ฉันยินดีต้อนรับโอกาสใหม่ๆ ทุกคำที่คุณยืนยันด้วยความเชื่อมั่น คือการปรับคลื่นพลังของคุณให้ตรงกับคลื่นแห่งความสำเร็จ จำไว้ว่ากฎแห่งการดึงดูดไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือการสอดคล้องของพลังงาน เมื่อคุณคิดแบบคนมั่งคั่ง รู้สึกแบบคนมั่งคั่ง และลงมือทำแบบคนมั่งคั่ง จักรวาลจะจัดเรียงเหตุการณ์ให้สอดรับอย่างแม่นยำ บางครั้งโชคไม่ได้มาในรูปของเงินทันที แต่มาในรูปของไอเดีย การพบคนใหม่ ข้อความหนึ่งข้อความ หรือโอกาสเล็กๆ ที่ดูธรรมดา อย่ามองข้ามสิ่งเล็กน้อยเหล่านั้น เพราะนั่นคือเมล็ดพันธุ์ของความมั่งคั่งก้อนใหญ่ คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตา ให้คุณขอบคุณล่วงหน้าสำหรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอบคุณรายได้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ขอบคุณโชคที่กำลังเคลื่อนตัว ขอบคุณชีวิตที่กำลังยกระดับ เพราะความกตัญญูคือแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุด และเมื่อคุณตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ จงตื่นด้วยความมั่นใจว่าเกมได้เริ่มต้นใหม่แล้ว จังหวะชีวิตกำลังถูกจัดวางใหม่ และคุณไม่ได้เดินคนเดียว เพราะพลังจักรวาลกำลังเดินเคียงข้างคุณทุกก้าว อย่าหยุดฟังจนกว่าจะจบ เพราะในทุกวินาทีที่คุณตั้งใจรับพลังนี้ คลื่นความอุดมสมบูรณ์กำลังซึมลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ และเมื่อจิตใต้สำนึกเปลี่ยน ความจริงภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม คืนนี้คือจุดเปลี่ยน และจากวินาทีนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่คนที่รอโชคอีกต่อไป แต่คือคนที่ดึงดูดโชคเข้ามาอย่างมั่นคง อย่างสงบ และอย่างแน่นอน และตอนนี้ผมอยากให้คุณรับรู้บางสิ่งที่สำคัญมาก โชคลาภไม่ใช่สิ่งที่ต้องไล่ตาม แต่เป็นสิ่งที่ต้องอนุญาตให้เข้ามา หลายครั้งที่มันยืนอยู่หน้าประตูชีวิตคุณแล้ว แต่ความกลัว ความลังเล และความคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อม กลายเป็นกำแพงที่ปิดมันไว้ พลังจักรวาลทำงานตามกฎของความชัดเจน ถ้าคุณยังสั่นคลอน จักรวาลก็จะสั่นคลอนตาม แต่ถ้าคุณแน่วแน่ในภาพชีวิตที่คุณต้องการ แน่วแน่ในความเชื่อว่าคุณเกิดมาเพื่อความอุดมสมบูรณ์ พลังงานทั้งหมดจะเริ่มจัดแถวใหม่ทันที อย่าดูถูกพลังของการตัดสินใจในคืนนี้ เพราะการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนทิศทางของคลื่นพลังทั้งชีวิตได้ เมื่อคุณเลือกคิดใหญ่ เลือกเชื่อมั่น เลือกวางใจในกระบวนการของจักรวาล คุณได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ฉันพร้อมแล้ว และเมื่อจักรวาลได้ยินความชัดเจนนั้น มันจะตอบกลับด้วยโอกาส ด้วยแรงสนับสนุนที่มองไม่เห็น ด้วยเหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่จริงๆ ถูกจัดวางอย่างแม่นยำ ทุกอย่างจะเริ่มเชื่อมโยงกันอย่างน่าอัศจรรย์ จงจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกขั้นตอน คุณแค่ต้องรักษาคลื่นพลังของคุณให้สูงพอ สูงกว่าความกลัว สูงกว่าคำวิจารณ์ สูงกว่าความสงสัย เพราะคลื่นที่สูงกว่าจะดึงดูดผลลัพธ์ที่สูงกว่าเสมอ คืนนี้ให้คุณนอนหลับด้วยความรู้สึกมั่นคงว่า เกมพลังงานได้เปลี่ยนข้างแล้ว จากที่เคยต้านคุณ ตอนนี้มันกำลังสนับสนุนคุณ จากที่เคยนิ่งเงียบ ตอนนี้มันกำลังเคลื่อนไหวเพื่อคุณ และตั้งแต่วินาทีนี้ ทุกความคิดที่คุณเลือกอย่างตั้งใจ ทุกคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน ทุกการลงมือทำที่สอดคล้องกับความมั่งคั่ง จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภอย่างต่อเนื่อง คุณไม่ได้รอปาฏิหาริย์ คุณกำลังสร้างมัน คุณไม่ได้หวังพึ่งโชค คุณกำลังกลายเป็นศูนย์กลางของโชคลาภ และเมื่อคุณเป็นศูนย์กลางนั้นแล้ว จักรวาลไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องสะท้อนความอุดมสมบูรณ์กลับมาหาคุณอย่างเต็มกำลัง
และตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ความหวัง แต่คือการรักษาคลื่นพลัง เพราะพลังงานไม่ตอบสนองต่อความตื่นเต้นชั่วคราว แต่มันตอบสนองต่อความสม่ำเสมอ ถ้าคืนนี้คุณรู้สึกฮึกเหิม แต่พรุ่งนี้กลับไปสงสัยตัวเองอีกครั้ง คลื่นก็จะสะดุดทันที ดังนั้นให้คุณเริ่มฝึกความนิ่งที่มั่นคง มั่นใจแบบเงียบๆ ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ แต่รู้ลึกๆในใจว่า เส้นทางความมั่งคั่งได้ถูกเปิดแล้ว และคุณกำลังเดินอยู่บนนั้นจริงๆ ทุกเช้าที่คุณตื่น ให้คุณตั้งเจตนาอย่างชัดเจน ว่าวันนี้ฉันจะคิดแบบคนที่มีโอกาส พูดแบบคนที่มีคุณค่า และลงมือทำแบบคนที่พร้อมเติบโต เพราะจักรวาลไม่ส่งโชคให้คนที่อยากได้อย่างเดียว แต่มันส่งให้คนที่ขยับตัวสอดคล้อง อย่าปล่อยให้เสียงรอบข้างลดระดับพลังของคุณ เพราะโลกภายนอกคือภาพสะท้อนจากอดีต แต่คลื่นพลังที่คุณกำลังสร้างในตอนนี้ คืออนาคตที่กำลังก่อตัว ถ้าคุณยังยืนอยู่ในความเชื่อใหม่อย่างมั่นคง ภาพใหม่จะต้องปรากฏอย่างแน่นอน จำไว้นะ ความมั่งคั่งไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือสภาวะจิตใจ คือความรู้สึกเต็ม รู้สึกพอ รู้สึกขอบคุณแม้ก่อนที่จะได้มา และเมื่อคุณรู้สึกเต็มจากภายใน ภายนอกจะค่อยๆเติมเต็มตาม คืนนี้พลังงานได้ถูกตั้งค่าใหม่แล้ว จังหวะชีวิตได้ถูกขยับแล้ว โอกาสได้เริ่มเคลื่อนแล้ว และคุณไม่จำเป็นต้องเร่งมัน เพราะสิ่งที่สอดคล้องกันจริง จะดึงดูดกันเองโดยธรรมชาติ ตั้งแต่วินาทีนี้ คุณไม่ใช่คนที่รอโชค ไม่ใช่คนที่หวังให้ใครมาเปลี่ยนชีวิต แต่คุณคือผู้กำหนดคลื่นพลังของตัวเอง และเมื่อคลื่นของคุณคือความอุดมสมบูรณ์ จักรวาลจะสะท้อนความอุดมสมบูรณ์กลับมาอย่างทวีคูณ ให้คุณเก็บความรู้สึกนี้ไว้ ความมั่นใจที่นิ่งลึก ความเชื่อที่ชัดเจน และภาพชีวิตที่คุณต้องการอย่างละเอียด เพราะทั้งหมดนี้กำลังกลายเป็นคำสั่งที่ถูกส่งออกไปสู่จักรวาล และเมื่อถึงวันที่ผลลัพธ์เริ่มปรากฏ คุณจะย้อนกลับมาคืนนี้ และเข้าใจว่า จุดเปลี่ยนไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่เงินเข้าบัญชี แต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีที่คุณเลือกปรับคลื่นพลังของตัวเอง และเลือกเชื่อว่าโชคลาภกำลังเดินเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน และตอนนี้จงรับรู้ว่าพลังจักรวาลไม่ได้แบ่งแยก มันพร้อมสำหรับทุกคนที่เปิดใจ แต่ความแตกต่างอยู่ที่ใครกล้าเชื่ออย่างแท้จริง เพราะจักรวาลจะทำงานเต็มที่กับผู้ที่พร้อม ไม่ใช่ผู้ที่ลังเล ไม่ใช่ผู้ที่รอแค่โชคชั่วคราว คืนนี้จงนอนหลับด้วยภาพชีวิตที่คุณต้องการ เห็นตัวเองมีความมั่งคั่ง เห็นตัวเองมีความสำเร็จ เห็นตัวเองมีความสุขและโอกาสเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะทุกภาพในใจคุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดพลังงานที่สอดคล้องเข้ามา ในทุกช่วงเวลาที่คุณหายใจ ให้คุณรู้สึกถึงคลื่นพลังจักรวาลที่ไหลเข้ามา สัมผัสพลังแห่งโชค ความมั่งคั่ง และโอกาสใหม่ๆ ที่เริ่มเคลื่อนตัว แม้มองไม่เห็นทันที แต่ทุกสิ่งกำลังเรียงตัวเพื่อคุณ และทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล้วนสอดคล้องกับความตั้งใจของคุณ อย่าลืม การเปิดรับโชคลาภไม่ได้หมายความว่าคุณนั่งรอ แต่มันหมายถึงการปรับตัว การรักษาใจให้สงบ การมองโลกด้วยความมั่นใจ และการพร้อมลงมือทำทุกสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ เพราะพลังจักรวาลตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวที่ชัดเจน คืนนี้คือโอกาสที่คุณจะวางรากฐานใหม่ รากฐานของความมั่งคั่ง รากฐานของโชคลาภ รากฐานของชีวิตที่สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อคุณรักษาพลังนี้ไว้ คลื่นโชคลาภจะไม่หยุดเคลื่อน โอกาสจะไม่หยุดปรากฏ และชีวิตของคุณจะเริ่มหมุนไปในทิศทางที่คุณเลือกเอง จงจำไว้ จุดเปลี่ยนไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากการเลือกของคุณ การเชื่อของคุณ และการสั่นสะเทือนของพลังในใจคุณ และเมื่อคุณสั่นสะเทือนในคลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งรอบตัวจะเริ่มสอดคล้อง ทุกคนที่คุณเจอจะเป็นส่วนหนึ่งของโอกาส และจักรวาลจะจัดเรียงเส้นทาง เพื่อให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คืนนี้คุณไม่ใช่คนที่รอโชค คุณคือผู้สร้างคลื่นพลัง และเมื่อคุณเป็นผู้สร้าง จักรวาลจะเป็นผู้ส่งมอบ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ทุกสิ่งจะไหลไปสู่คุณอย่างง่ายดาย และจากคืนนี้เป็นต้นไป คุณจะรู้สึกได้ว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยน ทุกอย่างกำลังสอดคล้อง และโชคลาภกำลังมาเคาะประตูชีวิตของคุณอย่างแน่นอน
และตอนนี้ให้คุณรู้ลึกลงไปอีก ว่าทุกลมหายใจที่คุณสูดเข้ามา ทุกการรับรู้ถึงความสงบในใจ คือการปล่อยให้พลังจักรวาลไหลผ่านคุณอย่างเต็มที่ จงอย่าไปต้าน อย่าไปกลัว อย่าไปสงสัย เพราะทุกความสงบที่คุณมี คือแม่เหล็กที่ดึงดูดความมั่งคั่งและโชคลาภเข้ามาหาคุณ คืนนี้ให้คุณจินตนาการถึงคลื่นแห่งโชคลาภที่กำลังหมุนวนรอบตัวคุณ เห็นมันเป็นพลังงานสีทอง อ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง มันกำลังซึมเข้าสู่ทุกเซลล์ในร่างกาย ทุกความคิด ทุกความตั้งใจ และทุกการกระทำที่สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ จำไว้นะ โชคลาภไม่เคยทำงานแบบรีบร้อน แต่มันทำงานอย่างแม่นยำ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดเรียงให้สอดคล้องกับพลังงานของคุณ และเมื่อคุณมั่นคง เชื่อมั่น และเปิดใจ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ รอบตัว การเชื่อมโยงที่ไม่บังเอิญ และโอกาสที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง อย่าประมาทแม้เพียงนาทีเดียว เพราะทุกการคิด ทุกความรู้สึก ทุกคำพูดกำลังส่งออกคลื่นพลังที่สอดคล้องกับโชคลาภ ยิ่งคุณตั้งใจและมีความเชื่อ พลังนั้นยิ่งแรง และจักรวาลจะตอบสนองกลับมาอย่างแน่นอน คืนนี้จงปล่อยให้ความคิดเก่า ความกังวล และความกลัวลอยผ่านไป เหมือนใบไม้ที่ปลิวตามสายลม และเก็บแต่ความเชื่อ ความมั่นใจ และความรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง เพราะสิ่งที่คุณเก็บไว้ในใจ จะกลายเป็นสิ่งที่จักรวาลสะท้อนกลับมาในชีวิตจริง จำไว้ จุดเปลี่ยนที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากเงินหรือโอกาสภายนอก แต่เกิดจากพลังที่คุณสร้างขึ้นภายใน และเมื่อคุณเป็นศูนย์กลางของพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งรอบตัวจะไหลเข้าหาคุณอย่างง่ายดาย และจากคืนนี้ คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่า ชีวิตกำลังหมุนไปในทิศทางที่โชคและความมั่งคั่ง พร้อมจะเข้ามาเคาะประตูของคุณอย่างแน่นอน ดีครับ เรามาต่อกันเลย ให้เนื้อหาลื่นไหลแบบต่อเนื่อง เป็นพลังงานจักรวาลเต็มรูปแบบสำหรับดึงดูดโชคลาภและความมั่งคั่ง และตอนนี้ให้คุณรู้ว่า โชคลาภไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่รอบตัวคุณตลอดเวลา เพียงแต่คุณต้องพร้อมรับ พร้อมเปิดใจ พร้อมปรับคลื่นพลังของตัวเองให้สอดคล้อง เพราะจักรวาลไม่สามารถส่งสิ่งที่คุณยังไม่พร้อมรับ และทุกความลังเล ทุกความสงสัย คือพลังต้านที่ทำให้โอกาสผ่านไป คืนนี้ให้คุณมองเห็นตัวเองในอนาคตที่คุณต้องการ เห็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ เห็นโอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะเข้ามา และให้คุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นแบบสงบ เพราะความรู้สึกนั้นคือสัญญาณว่าคุณกำลังเชื่อมต่อกับคลื่นแห่งความมั่งคั่งอย่างแท้จริง ทุกความคิดที่คุณคิด ทุกความรู้สึกที่คุณรู้ ทุกคำพูดที่คุณพูดออกมา ล้วนกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับคุณเข้ามา ดังนั้นจงเลือกความคิดที่ยิ่งใหญ่ จงเลือกความเชื่อที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง จงเลือกอารมณ์ที่รู้สึกเต็มและพอเพียง เพราะสิ่งเหล่านี้คือรากฐานของโชคลาภที่ยั่งยืน คืนนี้ให้คุณปล่อยวางทุกความกลัว ทุกความกังวล ทุกสิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกขาด และให้คุณเก็บแต่ความมั่นใจ ความเชื่อ และความรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดี เพราะจักรวาลจะตอบสนองต่อความเชื่อของคุณอย่างแม่นยำ และทุกสิ่งที่สอดคล้องกับคลื่นพลังของคุณจะเริ่มปรากฏ อย่าลืมว่า พลังแห่งโชคลาภไม่ใช่เพียงเงินหรือทรัพย์สมบัติ แต่คือโอกาส คือการเชื่อมโยง คือความคิดสร้างสรรค์ คือคนที่เข้ามาในชีวิตคุณในเวลาที่เหมาะสม และทุกสิ่งเหล่านี้ถูกจัดเรียงให้สอดคล้องกับคลื่นความเชื่อของคุณ คืนนี้คือจุดเปลี่ยน จุดเริ่มต้นของการจัดเรียงใหม่ จุดที่จักรวาลเริ่มทำงานให้คุณ จุดที่ทุกการกระทำและทุกความคิดของคุณ เริ่มกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภ และเมื่อคุณยืนมั่นในความเชื่อ เปิดใจรับ และขอบคุณล่วงหน้าสำหรับสิ่งดีที่จะเข้ามา คุณจะรู้สึกได้ว่าทุกอย่างกำลังสอดคล้อง ทุกอย่างกำลังหมุนเข้าที่ และโชคลาภกำลังมาหาคุณอย่างแน่นอน และตอนนี้ให้คุณรู้สึกถึงความอุ่นใจลึกๆในใจ ว่าทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แม้ยังมองไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจน แต่จักรวาลกำลังเคลื่อนตัวเพื่อคุณ ทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิต ทุกคุณที่ปรากฏ ทุกโอกาสที่คุณเจอ ล้วนเป็นสัญญาณของพลังที่สอดคล้องกับโชคลาภของคุณ คืนนี้ให้คุณปล่อยให้ตัวเองอยู่ในความสงบ หายใจเข้าลึก หายใจออกช้า และจินตนาการว่าคุณกำลังลอยอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่ง พลังที่ส่องลงมาจากจักรวาล อ่อนโยนแต่ทรงพลังกำลังซึมลึกเข้าไปในทุกเซลล์ทำให้คุณรู้สึกเต็ม รู้สึกพร้อม และรู้สึกว่าคุณคู่ควรกับโชคลาภที่กำลังเข้ามา จำไว้นะคะ โชคลาภไม่ใช่เรื่องของการบังคับ หรือการผลักดัน แต่มันคือเรื่องของการสอดคล้อง เมื่อความคิด ความรู้สึก และการกระทำของคุณตรงกับพลังงานของความมั่งคั่ง ทุกสิ่งรอบตัวจะเริ่มเชื่อมต่อ ทุกโอกาสจะปรากฏ และความสำเร็จจะเริ่มไหลเข้ามาอย่างง่ายดาย คืนนี้จงเชื่อมั่นว่าการตั้งใจในใจของคุณ การยืนยันในตัวเอง และการเปิดรับอย่างเต็มที่ คือสิ่งที่กำลังดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา แม้คุณยังมองไม่เห็นทันที แต่พลังจักรวาลไม่เคยพลาดเป้า และทุกสิ่งกำลังเคลื่อนตัวไปหาคุณอย่างแน่นอน และเมื่อคุณตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ จงตื่นด้วยความมั่นใจว่าเกมพลังงานได้เริ่มแล้ว ทุกการตัดสินใจที่คุณทำ ทุกการคิดและทุกการกระทำจะถูกสอดคล้องเข้ากับคลื่นโชคลาภ และคุณจะสังเกตเห็นว่าชีวิตเริ่มเรียงตัวไปในทิศทางที่คุณต้องการ และความมั่งคั่งที่คุณเคยคิดว่าไกลกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คืนนี้คือจุดเปลี่ยน จุดเริ่มต้นของการจัดเรียงใหม่ของชีวิตคุณ และตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่ผู้รอโชคอีกต่อไป แต่คุณคือผู้สร้างคลื่นพลัง และเมื่อคุณเป็นผู้สร้าง จักรวาลจะส่งผลลัพธ์ตอบสนองกลับมา ทุกอย่างจะไหลเข้ามาอย่างง่ายดาย และโชคลาภจะเริ่มเคาะประตูชีวิตของคุณอย่างแน่นอน และคืนนี้ให้คุณตั้งใจฟังว่า พลังแห่งโชคลาภไม่ได้อยู่ไกล มันอยู่รอบตัวคุณ แค่คุณเปิดใจรับ แค่คุณปรับคลื่นพลังให้สอดคล้อง และเพียงแค่คุณยืนยันในใจว่า ฉันคู่ควร ฉันพร้อม ฉันเปิดรับ จักรวาลก็เริ่มเคลื่อนตัวทันที ทุกความคิดของคุณ ทุกความรู้สึกที่คุณยืนยัน ล้วนกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ทุกการกระทำที่สอดคล้องกับความเชื่อมั่นของคุณ จะกลายเป็นแรงสนับสนุนจากจักรวาล และทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นรอบตัวคุณ ล้วนถูกจัดเรียงให้สอดคล้องกับเส้นทางแห่งโชคลาภของคุณ คืนนี้จงนอนหลับด้วยภาพชีวิตที่คุณปรารถนา เห็นตัวเองเดินบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยโอกาส โอกาสที่คนอื่นอาจคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่คุณรู้ลึกในใจว่าทุกอย่างกำลังถูกจัดเรียงให้สอดคล้องกับคลื่นพลังของคุณ และทุกความสำเร็จที่คุณต้องการกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างเงียบๆแต่มั่นคง จำไว้นะคะ พลังจักรวาลตอบสนองต่อความเชื่อและความตั้งใจของคุณ ไม่ใช่ต่อความกลัวหรือความสงสัย ทุกครั้งที่คุณเลือกเชื่อมั่น ทุกครั้งที่คุณรักษาความรู้สึกแห่งความอุดมสมบูรณ์ ทุกครั้งที่คุณขอบคุณล่วงหน้า คุณได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่า ฉันพร้อมรับโชค ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง และจักรวาลจะตอบสนองกลับมาทันที คืนนี้ทุกการหายใจของคุณ ทุกความรู้สึกสงบและมั่นใจ คือการตั้งแม่เหล็กให้โชคลาภเข้ามา และทุกสิ่งที่คุณฝันถึง ทุกโอกาสใหม่ ทุกรายได้ใหม่ ทุกคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิต ล้วนเป็นผลลัพธ์ของพลังงานที่คุณได้ส่งออกไป และตอนนี้ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ช่วงสรุป ให้คุณรู้ว่าจุดเปลี่ยนนี้เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เกิดจากพลังที่คุณสร้างขึ้น จากความตั้งใจที่คุณยืนยัน และจากความเชื่อที่คุณเลือก ทุกสิ่งรอบตัวคุณกำลังปรับตัว ทุกคลื่นพลังกำลังสอดคล้อง และโชคลาภกำลังเข้ามาเคาะประตูชีวิตของคุณอย่างแน่นอน
คืนนี้คือจุดเปลี่ยน และตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จักรวาลได้เริ่มจัดเรียงโชคให้คุณแล้ว ทุกเหตุการณ์ที่เข้ามา ทุกโอกาสที่ปรากฏ ทุกคนที่เข้ามาในชีวิต ล้วนสอดคล้องกับคลื่นพลังของคุณ และทุกสิ่งกำลังหมุนเข้าที่เพื่อให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ขอให้คุณหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก และปล่อยให้ความรู้สึกขอบคุณเต็มใจ เพราะความกตัญญูคือแม่เหล็กที่ดึงดูดโชคลาภและความมั่งคั่งอย่างมหาศาล ทุกคำขอบคุณ ทุกความเชื่อมั่น และทุกความมั่นใจ คือการตั้งคำสั่งให้จักรวาลทำงานเพื่อคุณ คืนนี้ขอให้โชคลาภไหลเข้ามาในชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง ขอให้คุณได้รับโอกาสที่เหมาะสม คนที่ใช่เข้ามา รายได้ใหม่ปรากฏ และทุกสิ่งที่คุณต้องการสอดคล้องกับความดี และความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล จำไว้ว่า คุณไม่ใช่เพียงผู้รอโชค แต่คุณคือผู้สร้างคลื่นพลังของตัวเอง และเมื่อคุณมั่นคง เปิดใจ เชื่อมั่น และสอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ จักรวาลจะสะท้อนโชคลาภกลับมาหาคุณอย่างเต็มกำลัง ดังนั้น คืนนี้ก่อนหลับให้คุณยืนยันในใจว่า ฉันคู่ควรกับโชค ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง และฉันพร้อมก้าวไปสู่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ แล้วรู้สึกเต็ม รู้สึกมั่นคง และรู้สึกว่าทุกสิ่งกำลังเข้าที่ เพราะจักรวาลไม่เคยพลาดเป้า และโชคลาภกำลังเคาะประตูชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ขอให้พลังแห่งโชค ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์อยู่กับคุณ ทุกวันทุกคืน และขอให้คุณก้าวไปบนเส้นทางที่สอดคล้องกับความฝันของคุณอย่างมั่นคง สงบ และเต็มไปด้วยความสุข คืนนี้คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ จุดที่จักรวาลทำงานเพื่อคุณ และจากนี้ไป ทุกคลื่นพลัง ทุกโอกาส